สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอานิตยสาร ธงชัยมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ นิตยสารธงชัย งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก วันนี้ก็เอาเลขเด่นนิตยสารธงชัยนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกัน งวดนี้เลขหน้าปกเด่น หกกับเจ็ดนะคะ เลขหน้าปกนิตยสารธงชัยเด่นหกกับเจ็ด งวดนี้เด่นหกกับเจ็ดนะคะ เรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า งวดนี้เด่นหกกับเจ็ดนะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เข้า งวดที่แล้ว งวดวันที่หนึ่งนั้นออกศูนย์เจ็ดนะคะ เลขนี้เข้านะคะ เลขมาศูนย์มีศูนย์เจ็ด แล้วข้างในก็เข้านะคะ นี่ค่ะ เข้าศูนย์เจ็ด เข้าเกือบทุกอาจารย์นะคะ งวดที่แล้วนะคะ เข้าเกือบทุกอาจารย์ เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่า จะเข้าหรือไม่ เรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า นิตยสาร ธงชัย งวดที่แล้วเข้านะคะ เข้าเกือบทุกอาจารย์ แล้วเรามาดูงวดนี้กัน สพพาน นี่คือเลขสพพานนะคะ อันนี้เป็นเลขธกสนะคะ เลขธกส และก็เลข อาจารย์เอียดห้วยยอดนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะเข้าเนาะ ไม่ค่อยจะเข้าเนาะ สามงวดมาแล้วไม่เข้า อาจารย์เอียดห้วยยอดนะคะ สพพาน นะคะแล้วก็เลขธกส โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ นี้ที่ว่างวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เลขงวดที่แล้วเข้า งวดนี้ นะคะ หลายอาจารย์ให้มาเด่นห้านะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน สงขลานะคะ สงขลา สงขลานี้ให้มา เจ็ดนะคะเจ็ดสี่ห้าแต่ว่าแอดชอบสี่ แอดชอบห้านะคะ ชอบห้า เลขงวดนี้ สอสงขลาให้มา งวดที่แล้วก็เข้านะคะ วิเคราะห์ข้อมูลรางวัลที่หนึ่ง อันนี้วิเคราะห์เลขท้ายสองตัว อินทราออนไลน์เลขท้ายสองตัว ห้าตัวมาสองตัว โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ เลขเด่นจากนิตยสารธงชัยนะคะ หน้านี้งวดที่แล้วเข้าหรือไม่ เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะคะ หน้านี้เข้าเจ็ดศูนย์นะคะ แต่ว่าออกศูนย์เจ็ด งวดนี้ เด่นเจ็ดนะคะเด่นเจ็ด เด่นเจ็ดกับศูนย์ แต่ว่าแอดชอบ เจ็ดสี่ ถ้าหน้านี้นะ มาเจ็ด กับศูนย์ ดับสามนะคะดับสาม งวดที่แล้วก็ดับจริงๆดับแปดกับดับห้างวดที่แล้ว ก็ดับไม่มีนะคะ หยิบเงิน หยิบเงิน เขาวิเคราะห์รางวัลที่หนึ่งนั้นมาศูนย์นะคะนะคะหยิบเงินก็มา หกกับศูนย์ หยิบเงินงวดที่แล้วก็เข้านะคะ เข้า เข้า เข้าเต็มๆเลยค่ะ งวดนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมเนาะ ถ้าเข้าก็เข้าหกห้านะคะ หยิบเงินงวดที่แล้ว เข้าศูนย์เจ็ดนะคะ งวดที่แล้ว งวดนี้ แอดชอบห้า ไม่รู้ว่าจะหกห้าหรือไม่ ไม่รู้ว่าจะหกห้าหรือไม่เนาะ ก็เอาไปพิจารณาดู หวยฮานอยนะคะนี่ หวยฮานอย ท่านชอบไหมเอ่ย หวยฮานอย ส่วนมากแอดก็ไม่ค่อยจะถ่ายให้เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยเล่น ไม่เล่น ไม่เล่นเลยล่ะ เนาะ ดับนี้ก็ดับจริงๆนะคะ หนังสือหวยธงชัยนี่ดับจริงๆ งวดที่แล้วดับนะคะ ดับบนดับล่างก็ดับจริงๆ ฝันพยากรณ์ ฝันพยากรณ์นี้ให้มาห้านะคะ ฝันพยากรณ์ให้มาห้า ไอ้เลขห้าอยู่ข้างล่างนั้นเป็นเลขของ อันนี้นะคะ เป็นเลขห้าสองก็เลย ก็อยากจะแอบแอบให้ดูหน่อยนะ ฝันพยากรณ์มาห้ากับสี่ แล้วก็ลองหก สามตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่ก็มาสองตัวนะคะ แต่ว่าเลขที่ตรงกันกับสำนักอื่นก็คือห้าสองนะคะ ห้าสองกับห้าหก โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ ฝันพยากรณ์ท่านชอบไหมเอ่ย แต่ว่าเลขดับนี้ก็ดับจริงๆนะคะท่าน งวดที่แล้วดับนะคะ แต่ว่าก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อสอเลขอสอนี้เด่นห้าอีกแล้ว สรุปแล้วเด่นห้านี้ก็มาเยอะนะนะคะ โดยเฉพาะห้าหก หกห้ากับห้าเก้านะคะ ห้าเก้าเก้าห้า ถ้าเอาศูนย์ใส่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็คือเก้าห้าศูนย์ ตรงกับหลายสำนักนะคะ เก้าห้าศูนย์ สรุปแปะกงงวดที่แล้วเข้าหรือไม่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ คิดว่าคงไม่เข้านะ ถ้าจำได้นะ สรุปแปะกง จะต้องเข้างวดนี้เนาะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ แต่ว่าเข้าก็คงจะเข้างวดนี้แหละ สรุปแปะกง เลขท้ายนะคะ เลขท้าย เลขท้าย ถ้าเลขท้ายจะ ที่เลขสวยนี่ก็คือแปดห้านะคะ เรามาดูเลขท้ายสรุปเลขท้ายของ หนังสือหวยธงชัย สรุปเลขท้ายของหนังสือหวยธงชัย ก็คืออยู่หน้าปกหลังนะคะ เด่นหกเก้าแปดนะคะ เลขเด่น แล้วตัวประกอบมีอะไรบ้าง งวดที่แล้ว เลขท้ายสองตัวไม่เข้านะ เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ เลขเบิ้ลงวดที่แล้วไม่เข้า คงจะเข้างวดนี้แหละ โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม งวดนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะคะ เลขเก้าสี่ กับเลขเจ็ดสี่นี้จะตรงกับหลายสำนักนะคะ ให้ท่านพิจารณาดู กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ท่านกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่านจงถูกหวยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทองไหลมาเทมา ถูกทุกงวดทุกงวดให้มาทุกงวดทุกงวดนะคะ งวดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกก็ให้มานะคะ มาทุกงวดทุกงวดขอให้ท่านจงโชคดีโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ